สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน XML Solar นะครับจะมารีวิวตัว MODI XML นะครับสาขาใหม่สาขาโคราชนะครับ ตัวนี้ติดริมถนนนะครับ เส้นบายพาสจะอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรสาขาบายพาสโคราชนะครับ อันนี้ลูกค้าวิ่งมาเส้นบายพาสแล้วก็สามารถวิ่งเข้าเส้นในเข้ามาที่ทางร้านได้เลยด้านหน้าร้านสามารถจอดรถได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมา เข้ามาดูของในร้านกันว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สามารถเลือกซื้อไฟถนนติดแบบนี้ได้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภทสปอตไลท์นะครับ แล้วก็เป็นตัวไฟสนามที่ขายดีของทางร้านนะครับ จะมีตั้งแต่สปอตไลท์ไซส์ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ไล่ลงมา สามร้อย สองร้อย นะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ แปดสิบ รวมถึง ห้าสิบ วัตต์ พวกนี้จะเป็นแสงสีขาวนะครับ สามารถเปิดติดตั้งนะครับ ส่องโรงจอดรถห้องเก็บของข้างบ้านหลังบ้านได้เลย มีแผงโซลาร์เซลล์ให้ในชุดนะครับ ตัวสินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ มีปัญหาเปลี่ยนเคลมครบใหม่ทันทีนะครับ รวมไปถึงตัวพวกนี้ที่เป็นรุ่น สาม แสง สามารถเลือกเปิดเป็นแสงเหลือง warm white ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวสปอตไลท์รุ่นแบบนี้ ไฟปากสนามก็มีนะครับทางร้าน รวมถึงตัวด้านนี้นะครับ จะเป็นรุ่นซีรีส์ประหยัด แล้วก็จะเป็นตัวไฟ high bay นะครับ ตัวท็อปสุดที่ขายดีที่สุดตอนนี้นะครับ เป็นตัวไฟสวมปลายเสานะครับ เป็นตัว ยู เอฟ โอ ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกกดเปิด ไฟเขาก็จะติดอัตโนมัตินะครับ เมื่อท้องฟ้ามืดนะครับ ไฟจะติด delay มา สิบ นาที สามารถติดเสาสูงนะครับ ได้ตั้งแต่ สี่ เมตร ห้า เมตร ได้เลยนะครับ รวมถึงไฟถนนรุ่นอื่นๆ ก็จะมีทั้งเป็นตัวแสงขาวนะครับ แสงเหลือง มีหลายขนาดหลายไซส์ลูกค้าสามารถเข้ามาชมสินค้านะครับ ที่สาขาโคราชก่อนได้เลยนะครับ อยู่ติดริมถนนเส้นบายพาสหาง่ายๆนะครับ กดตรงข้ามโฮมโปรบายพาสโคราชสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ